One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงหมอมอยหอยสังกับตัวโต้เทยไทยจ้า อากาศวันนี้ข้างนอก 4 องศานะครับ ฝนปรอยเดี๋ยวปรอยเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวลม หนาวเลยทีเดียวนะคะโตโต้ก็เพิ่งไปหาซื้ออาหารการกินหลังจากไปเที่ยวมานะคะ ตู้เย็นก็โล่งมากนะคะ ผักเผือกก็ไม่มีเลยนะคะ วันนี้มีตลาดนัดกลางเมืองอยู่ค่ะ แต่มีตลาดนัดไม่เยอะเท่าไหร่นะคะโตโต้ไปซื้อปลาเมื่อกี้นะคะ ได้ปลาเป็นตัวมาบ้าง ได้กุ้งได้หมึกมานิดหนึ่งนะคะ หาซื้อของใส่ตู้เย็น แล้วก็ซื้อผลไม้ด้วยค่ะ แล้วก็ผักด้วยหลากหลายอย่างนะคะ หลังจากไปเที่ยวมาเนาะค่ะ กำลังค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะซื้อนู่นซื้อนี่เข้าไว้มันปกตินะคะ มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ หลังจากไปเที่ยวมาโดนแจ็คพอตกันทั้งคู่ค่ะ จะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ เราไปเที่ยวกันแบบสไตล์รถทัวร์ก็ไปครั้งแรกนะคะ เที่ยวฤดูหนาวกันนะคะ ปกติโตโต้กับพ่อใหญ่ก็ไปเที่ยวอยู่ค่ะ แต่จะไปแต่ฤดูร้อนซะส่วนมาก แล้วก็บินลง เมืองใดเมืองหนึ่งแล้วก็จะมีไกด์มีทัวร์มารอรับเราที่สนามบิน แต่เที่ยวนี้ครั้งแรกจริงๆที่ออกจากฮอลแลนด์ด้วยรถทัวร์เลยค่ะ ก็ไปตรงนู้นตรงนี้ก็ไปกันระหว่างทางแล้วก็อยู่เที่ยวกันเหมือนที่ผ่านมาที่คุยให้ฟังคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะ 7-8 วันเลยทีเดียวนะคะ เราก็ใช้ชีวิตกันครึ่งค่อนวันอยู่กับบนรถซะมากกว่านะคะ ตอนขากลับมาจากเที่ยวจากจะกลับเข้ามาฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ เราก็มองเห็นก่อนหน้านี้ 2-3 วันที่จะกลับมาบ้านนี่ค่ะ เราก็เห็นผู้คนอยู่นะคะทั้งไอทั้งจามทั้งอะไรกันเราก็คิดว่าเป็นไข้เป็นหวัดกันปกติเพราะว่าเราไปเที่ยวที่นู่นมันอยู่อากาศอยู่ติดลบ10องศา10กว่าองศาเต็มที่ก็ติดลบ5ติดลบ7ติดลบ8มันก็อยู่อากาศหนาวกว่าฝั่งทางนี้นะคะเพราะเราเที่ยวเข้ารถทัวร์ นั่งในรถทัวร์ทั้งใส่หมวกทั้งใส่เสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวถุงมือ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงร้อนเพราะว่ารถมันปรับความอุ่นความอะไรขึ้นมาก็ถอดออกถอดเข้าเที่ยวลงรถเที่ยวใส่เที่ยว เข้าเที่ยวลงอากาศ สรวนปวนแปรกับร่างกายเรานะคะเห็นทุกคนก็เป็นหวัดเป็นจามกันวันที่กลับมานะคะถึงฮอลแลนด์ก่อนจะเข้าฮอลแลนด์ก็คุยกับพ่อใหญ่อยู่ว่า ตายแล้วเธอเห็นไหมคนบนรถนะทั้งไอทั้งจามกันสนั่นหวั่นไหว ภาวนาอย่างเดียวว่าเราถ้ากลับไปบ้านแล้วอย่าเป็นไข้เป็นหนาวเป็นหวัดกันนะก็คุยกันนะคะ ทีนี้ก็มาถึงฮอลแลนด์ก็กินข้าวกินอะไรเสร็จอำลากันนะคะดินเนอร์มื้อสุดท้ายรวมกันที่บริษัททัวร์นะคะเราก็จ่าย เขาไปอีกเป็นรายหัวไปก็ว่ากันนะคะเรา20 ยูโรก็ว่ากันได้เพราะว่าพ่อใหญ่ก็เป็นโรคประจำตัวมีเบาหวานมีอะไรก็อยากจะกินข้าวก่อนค่อยจะขึ้นรถตัวเองรถเราจอดที่ลานตรงนั้นไว้ 8-9 วันนะคะ ตรงที่จอดรถบริษัท พอเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาถึงบ้านค่ะ ยังไม่ได้เก็บของเก็บอะไรหรอกค่ะตูโต้ก็เริ่มปวดหัวจี๊ดจี๊ดทั้งตัวร้อนเหมือนเป็นรุมๆนู่นนี่นั่นนะคะก็ ใส่พาราเข้าไปฟ้าทลายโจรไปหน่อยนึงก็คิดว่าไม่เป็นไรนะคะเราเป็นคนเดียวพ่อใหญ่ไม่เป็นไร ทีนี้มาเมื่อวานค่ะแก ทั้งไอทั้งจามทั้งไข้ขึ้นทั้งเที่ยวปวดหัวทั้งตัวร้อนสารพัดสารเพวันนี้ก็นู่นค่ะยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะนอนแอ่งแมงอยู่นู่นค่ะบนโซฟานู่นค่ะ อ้าวดูแลตัวเองดูแลกันไปอย่างโตโต้เองมาวันนี้ ก็ยังชั่วนะคะโตโต้ไปตลาดแล้ว3 รอบเลยก็ว่าได้นะคะไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปนู่นไปนี่โชคดีว่าคนหนึงป่วยคนหนึงก็ค่อยยังชั่วขึ้นดีขึ้นพอได้ดูแลกัน เมื่อคืนนะโตโต้เองเที่ยวลุกเที่ยวนี่เห็นแกลุกบ่อยก็บอกแกถ้าไม่ไหวถ้าเป็นไข้มากก็บอกฉันนะก็เที่ยว จับหน้าผากเอ่ยจับตัวดูนู่นนี่นั่นดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้เมื่อวานนี้แก อยากจะรู้ก็เลยมาตรวจค่ะเลยตรวจโควิดกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยโดนแจ็คพอตกันทั้งคู่ค่ะแดงจึงขึง2 ขีดทั่วโลกเลยนะคะ สำหรับแกนะคะแต่โตโต้เองไม่ตรวจค่ะ ฉันไม่อยากตรวจฉันเดินเหินได้อยู่ฉันก็แกบอกว่าเธอไม่รับผิดชอบต่อสังคมเธอต้องตรวจที่เราจะนู่นเราจะนี่ก็เลยบอกว่าเธอจะไปแหกปากบอกชาวบ้านเขาทำไมล่ะครับว่าเราเป็นนู่นเราเป็นนี่อย่างในตึกนี้ในอพาร์ตเมนต์นี้เราลงลิฟต์ลงนู่นลงนี่ไป เดี๋ยวคนก็แหกกระเชิงตื่นแตกตื่นกันอีกวุ่นวายยังไม่ต้องไปบอกเขาหรอกฉันเดินเหินได้ฉันจะออกไปข้างนอกคนเดียว ของฉันไม่มีในตู้เลยนะคะไม่มีของกินทั้งผักทั้งอะไรไม่มีจะให้ท่านทำยังไงจะรอให้ใครไปซื้อให้เหรอ เธอไม่ต้องไปบอกใครว่าเธอเป็นฉันก็ไม่บอกใครว่าฉันไม่ตรวจเหมือนกัน โตโต้ก็เลยไปครับไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละครับไปได้ผักได้ผลไม้ได้อะไรมาแล้วก็ไปตลาดนัดก็ได้ปลาได้อะไรมา วันนี้ก็ไปแล้วก็ไปร้านเอเชียนะครับไปซื้อมาม่าซื้ออะไรมาข้าวของก็แพงมากนะครับขึ้นราคามากแต่ก่อนมาม่าซองหนึ่งก็ตกซองละ50-60 เซนต์เดี๋ยวนี้ซองหนึ่งจะ1 ยูโรอยู่แล้วนะครับมาม่าซองเล็กธรรมดาใกล้จะ40 บาทแล้วนะคะ บนนิดนึงค่ะของขึ้นของอะไรของจำเป็นเราก็นานๆซื้อทีประยุกต์กันเอานะคะถูไถกันไปยุคข้าวยากหมากแพง ฝั่งนี้ก็ตัวตั้งตัวตีจะโค้นเงินไปช่วยแต่สงครามกันนั่นแหละค่ะสงครามไม่จบไม่สิ้นก็เป็นสงครามเศรษฐกิจกันไป ใจจะขาดก็คือประชาชนนะคะต้องสู้กับข้าวอุปโภคบริโภคค่าอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นเป็นเงาตามตัวนะคะ นี่แหละค่ะของขวัญของฝากจากการไปเที่ยวมาก็ได้รับโควิดกันแต่โตโต้ก็คิดว่าเป็นอยู่นะคะแต่ มันคัดคอนะคะก็คัดจมูกนี่แหละค่ะก็แค่นั้นสำหรับโตโต้เองวันนี้ไม่มีปวดหัวนะคะก็เป็น ไข้ก็เป็นรุมๆหน่อยนึงถือว่าเป็นโควิดรอบ2กันนะคะจะครบปีพอดีงวดก่อนเป็นเดือนกุมภา มานี่มา จะสิ้น มกราก็ไปเข้ากุมภาก็ครบปีพอดีแต่พ่อใหญ่เองก็ได้แล้ว4 เข็มนะคะโตโต้ก็3 เข็มนะคะ ก็ถือว่าไม่ ก็ภาวนาไม่ให้เป็นอะไรกันมากนั่นแหละค่ะแต่เราก็พาลาเอ่ยน้ำร้อนเอ่ย น้ำชาเอ่ย หนูไอ้โตโต้เองก็มีฟ้าทลายโจรมีทิฟฟี่มีอะไรเราก็กินไปนั่นแหละครับเพราะเราเคยเป็นเราเคยรู้มาก่อนตอนนี้ใครเป็นมันก็ไม่ได้แตกตื่นมากยิ่งทางยุโรปเรายิ่งเงียบเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้แทบจะไม่ค่อยออกข่าวแล้ว นะคะแต่มันก็คงต้องมีมันยังมีคนเป็นอยู่ล่ะค่ะแต่เขาไม่ตรวจกันแล้วส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้น ก็คุยกับพ่อใหญ่อยู่ว่าดีไม่ดีทั้งรถที่ไปด้วยกันนะกลับมาถึงฮอลแลนด์แล้วคงพากันเป็นหมดทั้งคันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า 2-3 วันก่อนที่จะกลับมาฮอลแลนด์นะทั้งไอทั้งจามกันโอ้ย ยิ่งมีแต่คนอายุ60 กว่า 70 กว่าไปจะถึงยังไม่ถึง 80หรอกค่ะส่วนมากก็ 75 ลงมานี่แหละค่ะมีคนหนุ่มอยู่ 2-3 คนเองในทัวร์นั้นนะคะแต่ก็โชคดีว่าคนแก่คนอะไรเขาก็ยังได้เที่ยวนะคะแขนขาเขายังดีอยู่เดินเหินได้เขาก็ไปกันแบ่งสรรปันส่วนปันเวลาเงินทองด้วยนี่แหละที่สำคัญนะคะก็คือเงินทองเนี่ยแหละที่จะพาเราเที่ยวพาเราหาประสบการณ์ได้ ประสบการณ์เงินซื้อไม่ได้ก็จริงแต่กว่าจะได้ประสบการณ์กลับมาเราก็ต้องจ่ายไปด้วยเงินนะคะค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบินตั๋วอะไรต่างๆ108นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราได้เห็นโลกนะคะ สิ่งที่โลกนี้สร้างขึ้นมาสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาเราได้เห็นนะคะแต่ถ้าเราไม่อยากจ่ายสักสลึงสักบาทเลยเราก็นอนอยู่บ้านเนี่ยขาตีลังกาอยู่บ้านก็ไม่ได้จ่ายสักบาทมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าเราอยากจะเห็นโลกกว้างเห็นประเทศนู้นเห็นประเทศนี้ เราก็ต้องจ่ายยอมจ่ายไปอะไรไปนะคะเพราะว่า เราก็แบ่งสรรปันส่วนเอาอย่างแฟนโตโต้เองแกก็ถ้าไม่มีเราแกก็ไปนู่นไปนี่อยู่แล้วเราก็ติดสอยห้อยตามไปได้กำไรชีวิตไปกับแกนั่นแหละค่ะ วันนี้แกก็บ่นให้อยู่นะคะเธอออกบ้านบ่อยจังเลย ยังไม่แน่ใจเลยเธอจะตรวจหรือไม่ตรวจโตโต้ว่าจะไม่ตรวจนะคะให้แกตรวจคนเดียวดูเรียบร้อยแล้วรู้แล้วเรียบร้อยแล้วว่าแกเป็นนะคะก็ภาวนาเพราะว่าแฟนโตโต้เองก็มีโรคประจำตัวนะคะเป็นเบาหวานด้วยอะไรด้วยเราก็กลัวแต่แกเป็นเยอะนั่นแหละค่ะ ถ้ามันถึงปอดถึงอะไรตอนนี้แกก็ยังไอยังจามอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะวันนี้ก็ไม่รู้แกจะอาบน้ำไม่อาบเราก็ไม่ได้ถามนะคะแต่เราก็พยายามทำต้มทำซุปทำชาทำอะไรให้กินทั้งวี่ทั้งวันก็บอกแกว่าอยากไม่อยากหิวไม่หิวก็พยายามกิน แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนอนเอ่ยอะไรเอ่ยดื่มน้ำร้อนทั้งวันไปเลย กินน้ำห้อนจะนมห้าวไปเลยก็ว่าได้นะคะพี่น้องค่ะต้องดูแลตัวเองนะคะ ร่างกายเรามีร่างกายเดียวสำคัญที่สุดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเรามีแรงเราก็สามารถทำหลากหลายอย่างได้นะคะถ้าเราไม่มีแรงสักคนหนึ่ง คนที่ยังพึ่งพาเราอยู่ข้างหลังก็อีกเยอะนะคะโตโต้ก็บอกตัวเองตลอดนะคะเรา ต้องสู้เพื่อตัวเองและคนข้างหลังที่รอเราอยู่ นะคะ ถ้าเรามีแรงเราก็สามารถช่วยคนอื่นได้นะคะถ้าเราไม่มีแรงอยากจะช่วยเราก็ช่วยไม่ได้แรงกายแรงใจแรงทรัพย์นะคะ นี่แหละค่ะมีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังแจ็คพอตหลังไปเที่ยวนะคะพรุ่งนี้ฉันถูกรางวัลที่1ทีเธอเด้อจ้า <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะทุกการติดตามรับชมคลิปด้วยดีเสมอมาที่เป็นกำลังใจให้โตโต้มาจนถึงทุกวันนี้ที่ไม่ลืมกันนะคะจะทยอยทำคลิปทำอะไรลงเรื่อยๆเรื่องการเที่ยวก็ยังอีกเยอะนะคะทุกคนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ